ในวิดีโอนี้ผมจะสร้างเกม เอฟ พี เอส ยิงซอมบี้ แต่ว่าคนที่เขียนสคริปต์ Roblox ไม่เป็นเลยอย่างผม จะใช้ เอ ไอ สร้างเกมยิงซอมบี้ให้เสร็จและเล่นได้จริงไหม บอกเลยว่าผลลัพธ์ตอนท้ายอย่างพีค ปกติแล้วการสร้างเกมแบบนี้ต้องใช้เวลาเป็นวันไม่ก็สัปดาห์ แต่ผมจะลองสร้างให้เสร็จภายใน สอง ชั่วโมง แผนของเราวันนี้ง่ายมาก เราจะให้ เอ ไอ เขียนสคริปต์ สี่ อย่างที่เราจะต้องทำให้เสร็จใน สอง ชั่วโมงนี้ หนึ่ง ต้องมีปืนไว้ยิงซอมบี้ สอง ซอมบี้ที่จะเดินตามผู้เล่นและโจมตีได้ สาม ซอมบี้จะต้องเกิดเรื่อยๆตรงจุด spawn สี่ ระบบเก็บคะแนนซอมบี้เมื่อซอมบี้ถูกสังหาร ผมคิดว่าเริ่มจากศูนย์มันยากไปสำหรับ สอง ชั่วโมง เพราะงั้นกฎของวันนี้คือ use everything you can ใช้อะไรก็ได้ที่มี เริ่มจากปืนก่อนเลย ในเมื่อ Roblox Studio มีให้ฟรี ผมก็จะใช้เพราะเรามีเวลาไม่มาก ผมเลือก Template เอฟ พี เอส System ที่ Roblox Studio มีให้
ไหน test ซิอู้โอเคอ่าฮะ โว้
สารภาพตรงนี้เลยว่าปกติผมเปิด Roblox Studio มาเจอหน้าต่างสคริปต์ก็ปวดหัวแล้ว แต่เรามี Toolbox ที่มีทั้งโมเดลฟรีที่ให้เราใช้ และสคริปต์ที่น่าสนใจอย่างกด Shift เพื่อให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้น ไหนลองดูซิ
โอ้เหมือนจะมีปัญหา
โอเค ปัญหาแรกมาแล้ว สคริปต์ฟรีตัวนี้เวลากด Shift มันจะวิ่งเร็วขึ้น และยืดหน้าจอของเราไปด้วย แต่น่าจะเป็นเพราะว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งที่เราใช้มันไปทับกันหรือเปล่านะ ผมไม่ค่อยแน่ใจ มันเลยยืดภาพไม่ได้ ผมเลยตัดสินใจแก้ปัญหานี้ง่ายๆ โดยการลบสคริปต์นี้ทิ้งไป และให้ เอ ไอ เขียนสคริปต์นี้ขึ้นมาใหม่แทน ใช้เวลาไม่นานหลังจากที่ขอให้เขียนสคริปต์ให้ เท่านี้เราก็สามารถวิ่งเร็วขึ้นแล้ว หลังจากที่เราเพิ่มสคริปต์วิ่งเร็วเข้าไปแล้ว ผมคิดว่าผมจะลบ map ที่ Roblox Studio ให้มา เรียบร้อย map โล่ง ในเมื่อปืนมีแล้ว แต่ไม่มีเป้าให้ยิง ผมก็เลยเสกตุ๊กตามา แล้วเปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนสีมันซะหน่อย ให้ดูเหมือนซอมบี้มากขึ้น เรียบร้อย เท่านี้เราก็มีซอมบี้แล้ว ต่อมาผมขอให้ เอ ไอ ทำให้ซอมบี้เดินตามผู้เล่นในระยะ ห้าสิบ เมตร
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
ผมยังโหลด map ไม่เสร็จเลย ซอมบี้ก็เดินเข้ามาหาแล้ว ผมเลยตัดสินใจจะเพิ่มคำสั่งรอ ห้า วินาที ถึงจะเล่นสคริปต์ได้
ตอนนี้มารอห้าวิ แล้วเดี๋ยวมันจะเดินตาม
หลังจากนั้นผมก็ย้ายซอมบี้ไปใส่ใน Replicate Storage เพื่อที่ว่าเราจะได้โคลนตัวของซอมบี้มาเกิดในจุดที่ผมต้องการ เมื่อย้ายซอมบี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้ เอ ไอ เขียนสคริปต์โคลนซอมบี้ขึ้นมา เมื่อผู้เล่นไปอยู่ใกล้ part สีแดงที่ผมสร้างขึ้น ผลลัพธ์เป็นไงน่ะหรอ
อ่ะผมลองออกจากระยะนะ
มันได้ผลครับ แต่ว่าผมลืมปัก
อุ้ย
Anchor แล้วผมก็ปรับอะไรนิดหน่อยเพื่อให้เกมมันดูราบรื่นมากขึ้น
เชื่อ อ่ะ โอเค รู้เรื่อง อืม ประมาณนี้แล้วก็ เออผมน่าจะต้องทำแบบประมาณนี้มั้ง แล้วก็ can collide มัน transport มาแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า แล้วกัน ให้แบบพอเห็นหน่อย แล้วก็ can collide เท่านี้ซอมบี้ก็ไม่น่าจะติดแล้วมั้ง
เมื่อทุกอย่างราบรื่นดี ผมเลยขอให้ เอ ไอ เพิ่มคำสั่งเมื่อซอมบี้เลือดลดเหลือศูนย์ ซอมบี้ก็จะถูกทำลายทิ้ง
อืม
เมื่อสคริปต์ที่ เอ ไอ ให้มาใช้ไม่ได้ ผมเลยเปลี่ยนมาใช้ เอ ไอ ตัวอื่นในการเขียนสคริปต์แทน
อ่าลองใช้ Ascent ดู โอ้ หายไปแล้ว อ้าว ทำไมตัวนี้ไม่หาย อืม ผมว่าแปลกๆนะ Humanoid die connect function skip parent destroy หายไปหนึ่ง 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 โอเค หายบั๊กละ เดี๋ยวผมลด speed ของซอมบี้ก่อน อ่า walk speed ประมาณสิบแล้วกัน โอเค เราวิ่งไว
เรามีซอมบี้ที่เดินตามผู้เล่นแล้ว แต่ยังไม่สามารถโจมตีผู้เล่นได้ ผมเลยขอให้ เอ ไอ เขียนสคริปต์โจมตีผู้เล่น เมื่อซอมบี้โดนตัวผู้เล่น ผู้เล่นจะเลือดลดลง สิบ หน่วย
เฮ้ย ตายเลยเหรอ ใจเย็นสิ เอ๊ะ อ๋อ รู้ละ มันนับทุก part แน่เลย ไหนดูดิ
อย่างที่ทุกคนเห็น ซอมบี้โจมตีผู้เล่นและเลือดหาย หรือไม่ก็ผู้เล่นเลือดลดไวมาก สำหรับวิธีแก้ปัญหานี้มันไม่ยากครับ แค่เราเพิ่ม delay ให้ซอมบี้ ผมเลยขอให้ เอ ไอ เพิ่มคำสั่งไปว่า เมื่อซอมบี้ทำ damage ใส่ผู้เล่นแล้ว ให้รอ สิบ วินาที ถึงจะสามารถเล่นสคริปต์ที่ทำ damage ใส่ผู้เล่นได้อีกครั้ง
แล้วก็ไม่มี damage พอผ่านไปสิบวิปุ๊บ สิบวิยัง
ในเมื่อซอมบี้พร้อม แต่เรายังไม่มีแอนิเมชันการเดินให้ซอมบี้ ผมเลยทำแอนิเมชันการเดินของซอมบี้แบบง่ายๆไปก่อน บอกเลยว่าเวลาที่ผมใช้ทำจริงๆ มันนานมาก แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้เรียบร้อยดี และมาถึงอย่างสุดท้าย ระบบเก็บคะแนน ผมขอให้ เอ ไอ ทำระบบเก็บคะแนนให้ แต่ดูเหมือนมันจะมีปัญหานิดหน่อย ในส่วนนี้ผมใช้เวลาทำนานมากๆนะครับ เพราะมันเกิดบั๊กเยอะมากๆ แต่สุดท้ายทุกคนจะรู้ว่าผมใช้วิธีไหนในการแก้ไขบั๊กระบบเก็บคะแนนนี้ และบั๊กที่ผมเจอนั่นก็คือ เมื่อเราสังหารซอมบี้ได้แล้ว เราจะไม่ได้คะแนน แต่ถ้าหากเราโดนซอมบี้โจมตีก่อนที่ซอมบี้จะถูกเราสังหาร เราจะได้คะแนนครับ ผมให้ เอ ไอ Assistant แก้อยู่นาน ผมคิดอะไรแปลกๆขึ้นมาได้ เลยไปขอให้คูด เอ ไอ อีกตัวหนึ่งในการแก้ไขสคริปต์และผลลัพธ์มันน่าทึ่งมากเลยครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันว่า เอ ไอ ทำครบทุกอย่างที่ผมต้องการได้ไหม อย่างแรกต้องมีปืนไว้ยิงซอมบี้ อันนี้ Roblox Studio มีให้ อย่างที่ สอง มีซอมบี้ที่จะเดินตามผู้เล่นและโจมตีได้ มีครับ อย่างที่ สาม ซอมบี้จะต้องเกิดเรื่อยๆตรงจุด spawn มีครับ และอย่างสุดท้ายระบบเก็บคะแนน เมื่อซอมบี้ถูกสังหาร ผู้เล่นก็จะได้รับคะแนน สิบ คะแนน อันนี้ก็มีครับ โดยรวม เอ ไอ ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมไม่จำกัดข้อความของทุกคน ก่อนจะไปกันผมขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปแรกของช่องผมจนจบ ทั้งจะข้ามมาเพื่อดูผลลัพธ์ตอนท้าย หรือเร่งความเร็วของคลิปก็ตาม ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ ผมมีคำถามก่อนจะจบคลิปให้ทุกคนได้ตอบคำถามกันนะครับ ในคลิปนี้มีเสียงนกอินทรีกี่ครั้ง ใครที่ตอบถูกในคลิปวิดีโอครั้งหน้า ผมจะตั้งชื่อซอมบี้ตัวใหม่เป็นชื่อผู้ชนะทุกคนเลย